เอาไว้กองหน้าเสริมหน้าล่างจิ๋วเมสซี่เมา วัดน้ำขาวบอก5 คนก็เอาอยู่เดี๋ยวดู อะไรกันไปครับ เอาแล้วสมหวังสมแล้วก็สมหวังเอาแล้วแหวกมาลูกนี้ได้หรือเปล่าสมแล้วก็สมหวังแทงออกมาในแดนหน้าเอาแล้วใหม่เจ้าใหม่ได้บอลอยู่แล้วไม่เสียบอลให้วังน้ำขาวเกมสวนกับขยับขึ้นมาทางขวามาแล้วได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายแม่ไม่ได้เจ้าแฟรงค์ลูกนี้ออกข้างไปครับเจอเมสซี่ใหม่เข้าไปครับลูกนี้ยังไงยังอยู่วังน้ำขาว เปิดมาโดนบังโดนเหลี่ยมนี้เอาแล้วไหลขึ้นมาทางด้านซ้ายปั๊มยากันอยู่จังหวะสุดท้ายยังอยู่ครับสำหรับเมสซี่ใหม่เปิดมาบ้างแล้วก็ชากมาแล้วเมสซี่ใหม่หลุดขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงใส่ขวาเรียบร้อย คุณสำหรับทัดเป็ดพะโล้ด้วย ใครจะสั่งเป็ดพะโล้ก็บอกได้เลยว่าสั่งวันนี้ได้ทีปีหน้า เอาเรียบร้อยเอาเว้ยหมายเลข9เจ้าเมาแล้วก็หมายเลข9ของวัดสว่างอารมณ์เจ้าเมากับเจ้าใหม่เปิดยาวๆมาธงชัยโอ้ยโอ้ยสมเมาเอาเรียบร้อย โอ้ยสมหวังไม่ยังงงอยู่บอลไปไหนมาดูอีกทีเอาบันไลเข้าประตูไปแล้ว โอ้ย2-1ครับลงข้างในเด้งได้เด้งได้แล้วใส่ขวาโค้งเรียบเราเรียบร้อยเอาแล้วว่าเจ้าคุณเอาอีกหนึ่งคุณ เจ้าคุณได้บอลอยู่ของวังน้ำขาวยัดจัดแต่เข้าไหนมาแม่ยังปัดทิ้งไว้ก่อนนะสำหรับผู้รักษาประตูจะจับเอาไว้เท้าเอวแล้วเอาจริงแล้วเว้ยเอาไว้ดูแม่นี่มันป๊อกบาชัดๆเอาไว้วิ่งเข้ามาใส่ขวาเรียบร้อยนี่โอ้เอาไว้จับตาดูรูปนี้ให้ดี อีกทีจะมีให้เห็นหรือไม่ วิ่งเข้ามากดด้วยขวาเรียบโอ้ลูกนี้ลิสิตโดนทับหลายอะไรขยับกลับมาเล่นกันใหม่ครับเมสซี่แล้วสมหวังสมหวังดิจิตอลแล้วไหลมาเมสซี่ไปลูกนี้ไปได้เอ้าแล้วจังหวะสุดท้ายเรียบร้อย ขึ้นนำไปเป็น4-2โอ้โหนี่หาแลนด์ก็มา
ดูตัวหาพวกตามไม่ได้ระวัง ไป
เอาไว้ขยับไปเยอะกลับมาเล่นกันใหม่ระวังด้วยเอาแล้วเจอเมสซี่ใหม่ดักบอลมาจังหวะนี้ใส่ขวาเรียบร้อยเลย โอ้เจอเมสซี่ใหม่ครับทางบอลดีทางบ้านเป็นไงไม่รู้แล้วดูท่าดีใจเออลิงเบาฮาแลนด์ โอ้เอาไว้ฮะ เอาแล้วว่าเปิดขึ้นมาเมสซี่เมาไม่ถึงเอาแล้วยังไงสมแล้วก็สมหวังมองหาแล้วเมสซี่ใหม่ใส่ขวาบูเตเซฟ อู้ยังไม่ได้ก็ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูเอาแล้วมงสะบัดเชนตรงนี้แล้วเจอดีเดียวโอ้โหสมหวังบ้านมะขาม เอาว่าอยู่ในช่วง3 นาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาแรกได้หรือไม่ได้เจ้าคุณแล้วยังไงอ้าวมันเกิน5 วินาทีครับเอาแล้วเปิดขยับตามเมสซี่ใหม่ไหลมาถงอาสมหลังสมหวังสมหลังสมหวังไหลมาเมสซี่ใหม่ใส่ขวาเรียบร้อย นี่แล้วเดียวแม่ ขออย่างเดียวลงมาอย่าฟันหักแล้วกัน เอาไว้ขยับกลับมาเล่นกันใหม่วังน้ำขาวใส่ด้วยขวาลูกนี้เรียบไม่ได้กำแพงตาข่ายข้าง เอาไว้ความยาวๆเปิดขึ้นมาสมแล้วก็สมหวังไหลมาให้เมสซี่ใหม่กดด้วยซ้ายโบติแซฟ โอ้ไม่ได้ปั๊มแยกกันอยู่แล้วสุดท้ายยังไงครับสำหรับเจ้าคุณปั๊มแยกกันอยู่กับสมหวังแล้วไปเสียบอลให้เมสซี่ใหม่ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ แล้วดูอีกทีหนึ่งโอ้ยได้ยังไง เว้ยล่ะ เอาละบอลอยู่ที่เจ้าปาล์มผู้รักษาประตูครับ หมดความยาวๆเปิดขึ้นหน้ามาเมสซี่ใหม่กระดกมาลูกนี้ยังไงใส่ขวาเรียบไปได้ติเซฟ โอ้ยังติเซฟผู้รักษาประตูอยู่ครับสำหรับ เจ้าดำผู้รักษาประตูเอาไว้สมแล้วก็สมหวังสมแล้วก็สมหวังยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วดูท่าดีใจปักกึกกึกเรียบร้อย เจ้าคุณเปิดไม่นิ่งแม่เปิดออกมาทีเมสซี่ใหม่เกี่ยวบอลมาได้เจ้าคุณเปิดไปโดนเมสซี่ใหม่แล้วลูกนี้จุกจุก เต็มท้อง ดันหลังก่อนดันหลังก่อนขา แล้วก็ดูการดัดหลังที่ถูกต้องโอ้โหวันนี้ไม่ใช่อันนี้ยก ยืดเอามือขึ้นชูขึ้นฟ้าโอเค ไม่เป็นไรลูกโอเค ดูโค้ชต้องเข้าไปดูก่อนนี่ตัวตึงเลยเมสซี่ใหม่ เอาไว้ยาวๆเปิดมาใส่ขวาสวนมาโมติเซฟ โอ้ดิเซฟอย่างวอลเล่เลย อินเข้ามาบริเวณทางดิเฟนส์ฝั่งขวาบอลอยู่ที่เจ้าคุณครับ เจ้าคุณใส่ขวามาลุดเลียดแม่ไม่ผ่านเมสซี่ใหม่เอาแล้วลงไปอีกครั้งหนึ่งครับสีดำเทิร์นมาได้สวยเอาแล้วไปผ่านเมสซี่ได้หรือเปล่าเจอเจ้าคุณเข้ามาใส่ขวาลูกนี้แม่ออกหลังไปครับ นาทีสุดท้ายแล้วเอาขยับขยื่นตีบอลตัดขึ้นหน้ามาลูกนี้ยังชนะแล้วก็ไม่ทันบทเวลา เอาแล้วยืนกลางสนามได้เลยครับทั้งสองทีมครับ เข้าแถวกลางสนามเลยลูกโอเค เข้าแถวเสร็จแล้วตามธรรมเนียมก็คือให้นักกีฬาทั้งสองทีมก็เข้าไปเคารพโค้ชของแต่ละฝ่าย เข้าไปกราบขอบพระคุณด้วยที่เข้ามา แข่งขันในวันนี้ นี่ครับจบแล้วก็เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันเหมือนเดิม อาจจะมีการปะทะในเกมกันบ้างก็อยากให้ระมัดระวังกันด้วยเรื่องการทำฟาวล์อ่ะลูกต่อไป